สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับบ่าวพอดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับวันนี้ในสวนของเราก็ เท่าที่ตรวจตาดูวันนี้นะครับก็ <coughs> จะพาเพื่อนๆมาดูตัวมอนสเตอร่านะครับมอนสเตอร่าอัลโบนะครับ อ่า อันนี้บ่าวพอดได้ หรือดูโคนต้นแล้วนะครับผมตัวนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นมอนสเตอร่า อัลโบนะครับ ตอนได้มานะครับจะมีแค่ใบนี้ใบเดียวนะครับตัวนี้เป็นใบแม่ นะครับมีลักษณะด่างขาวสวยงามมากนะครับ แต่พอเลี้ยงอยู่ไปอยู่ไปนะครับ ปรากฏว่าแทงหน่อขึ้นมานะครับ ตัวก้านนะครับถ้าที่เห็นถ้าถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับตัวก้านลายสวยมากนะครับ พอเลี้ยงต่อไปต่อไปเริ่มขาวขึ้นครับเพื่อนๆเลี้ยงไปเรื่อยๆก็เริ่มขาวขึ้นขาวขึ้น จน ลักษณะแล้วมันมันดูไม่ค่อยสวยแล้วครับผม พอขาวนะครับ ใบแรกก็มีแซมเขียวอยู่นะครับเขียวอ่อนๆนะครับพอขาวนี่ก็ไหม้ไปเลย ใบนี้ขาวทั้งใบนี้ก็ไหม้ไปเลยครับ อันนี้ดูท่าไม่ค่อยดีแล้วครับอันนี้ขึ้นมาขาวทั้งใบเลยครับ อันนี้ไม่มีประโยชน์นะครับเพื่อนๆ พอทิ้งระยะไปสักพักหนึ่งเขาก็จะเริ่มไหม้เหมือนใบล่างเนี่ยครับ ต้องแก้ปัญหาแล้วครับผม เนี่ยครับมีจุดเขียวเล็กๆเองครับเพื่อนๆนี่ อันนี้ไม่ค่อยดีเลยนะครับ ถือว่าพัฒนาการของเขาไปในทางที่ไม่ค่อยดีส่อแววที่ไม่ค่อยดีแล้ว นะครับ ถ้าได้ลายแบบนี้ทั้งสองฝั่งจะโอเคมากเลย นะครับแต่นี่เขาได้ลายแบบนี้มาฝั่งเดียว นะครับ ก็มาเล็งดูข้อที่จะตัดวันนี้บ่าวพอดก็ว่าจะมาตัด ตัดตอนนะครับตัดก่อนและนะครับถ้าปล่อยไว้นี่ มีหวังเผือกทั้งสองข้างแน่นอนเลยเท่าที่ดูแล้วขาวขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำการตัดกัน แต่ถ้าจะมาดูข้อนี้นะครับ ข้อนี้ก็ยังไม่มีรากเลยนะครับผม ข้อไหนที่ยังไม่มีรากบ่าวพอจะไม่ตัดนะครับ เพราะว่าลำพังตัวเขาก็จะเลี้ยงตัวเองไม่รอดแล้วเพราะว่าเขาแบบขาวเผือกไปหมดเลย นะครับข้อไหนที่ยังไม่มีรากจะยังไม่ตัดนะครับ ก็เลยรื้อลงไปลึกๆเลยนะครับผม ปรากฏว่าของเขามีรากอยู่ข้อนี้นะครับ เดี๋ยวข้อรากรากข้อนี้จะใช้เป็นเลี้ยงยอดนะครับ รากข้อนี้บ่าวพอจะใช้เป็น ในส่วนของที่จะหาอาหารมาเลี้ยงส่วนยอดของเขา เผื่อว่าจะ มีข้อที่สวยๆเกิดขึ้นนะครับผมก็เลี้ยงเขาไปก่อนนะครับ ส่วนข้อที่บ่าวพอจะเอาไว้ลุ้นต่อนะครับก็คือข้อล่างตรงนี้ นะครับ เพื่อนๆอาจจะมองยากนิดนึงนะครับอยู่ลึกอ่าข้อล่างนะครับ ข้อล่างนะครับผม ก็คือข้อตรงนี้ นะครับเขามีตาอยู่ข้างล่างนะครับ ตาอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับผม ตาอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยใกล้ๆรากอันนี้คือรากของเขานะครับผม อันนี้คือรากหากินของเขา นะครับข้อนี้มีรากนะครับแต่ว่าข้อนี้ไม่มีใบนะครับ เป็นข้อแรกที่เขางอกขึ้นมาจะเห็นว่าเป็นตาจุดๆอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตาตรงนี้ หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วครับผม อของเขาอยู่ในส่วนของที่มีลายก็จริงแต่ครับนะครับแต่ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่า มันจะติดเขียวติดขาวไปเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันเพราะว่าไม่มีทางเลือกนะครับเดี๋ยวบอกว่าก็จะตัดข้อนี้เลยนะครับ ตัดข้อนี้เลยแล้วก็เลี้ยงส่วนบนเอาไว้แล้วก็ข้อล่างนี้ให้เขางอกขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เวลาตัดบ่าวพอจะไม่รื้อตัวนี้นะครับ จะให้เขาเลี้ยงอยู่ในกระถางนี้เลยส่วนตัวนี้ก็จะให้ใบแม่เก่าเลี้ยงนะครับอันนี้คือตอเก่านะครับ เพื่อนๆดูนะครับอันนี้คือเป็นตอตอแม่ของเขานะครับอันนี้ทาปูนแดงเอาไว้นะครับ ตอนี้ก็จะได้ใบนี้นะครับเดี๋ยวบ่าวพอตัดตรงนี้ ใบนี้ก็สามารถเลี้ยงข้อนี้ได้เหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนๆก็ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าตอจะตายตอจะไม่มีใบเลี้ยงนะครับข้อนี้ไม่มีใบก็จริงแต่ว่า ข้อข้อของแม่ใบแม่เขาเนี่ยครับมีใบอยู่แล้วนะครับผมเลี้ยงได้นะครับ ใบแม่เขาสวยมากเลยนะครับผมแต่ว่าให้ลูกไม่สวยอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของไม้ด่างนะครับผมเป็นไม้ที่ต้องลุ้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าวิธีการตัดจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่ครับผม ครับผมหลังจากที่เมื่อกี้ไปเตรียมอุปกรณ์นะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาตัดกันแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับผม วันนี้บ่าวพอดก็จะตัดใต้ในส่วนของ ข้อนี้นะครับข้อนี้ก็จะมีรากเลี้ยงอยู่แล้ววันนี้จะตัดข้อนี้เลยนะครับ ตาอยู่ด้านล่าง ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะพูดถึงนะตาเขายังอยู่ในจุดที่มันเป็นปื้นขาวๆเยอะอยู่นะครับ ตายังอยู่ในส่วนของที่เป็นปื้นขาวเยอะนะครับ ไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ว่าไม่มีทางเลือกแล้วครับผมมีตาเดียวมีข้อเดียวนะครับผมข้ออื่นยังก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่ นะครับตัดเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะใช้มีดนะครับ จะเป็นมีดตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นมีดสำหรับผ่าตัดเลยนะครับ เดี๋ยวเอากรรไกร ลองนิดนึงอ่าเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวขอค้ำยอดก่อนนะครับเดี๋ยวเวลาตัดไปเดี๋ยวยอดเขาจะลอย ใช้หลอดค้ำก่อนนะครับ หลอดก็เป็นหลอดลูกก้านลูกโป่งนะครับง่ายๆนะครับ หาตามร้านขายต้นไม้ขายอุปกรณ์ทั่วไปได้นะครับมีขาย มัดยึดหลักไว้ให้เรียบร้อยครับจะได้ไม่ล้ม หลังจากนั้นก็ ทำการตัดเลยครับผม ตัดให้เพื่อนๆตัดเฉียงนิดหน่อยนะครับเพื่อป้องกันน้ำขังส่วนตอนะครับ ได้แล้วครับ จากนั้นก็ทาปูนแดงนะครับ เพื่อป้องกันการติดเชื้อป้องกันเชื้อราอะไรต่างๆ ปิดบาดแผลไปได้เลยทั้งบนและล่างเลยนะครับ ตัวนี้เราไม่ได้ทำการตัดเพื่อขายเนาะเราก็ไม่ได้แยกกระถางนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการที่จะ เอาไปขายอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องแยกกระถาง นะครับอันนี้ผมแยก ไม่ให้เขาซ้อนกันนะครับ เอาให้เหลื่อมๆกันนิดนึงนะ จากนั้นก็ เอาสแฟกน้ำมอส คุมๆไว้นิดหน่อยนะครับสแฟกน้ำมอสคุมๆไว้นิดหน่อย ประคองไว้หน่อยนะครับ ให้ความชุ่มชื้นนะครับสแฟกน้ำมอส จากนั้นเราก็ค่อยมาลุ้นกันครับว่า ยอดตาที่แตกออกมาเนี่ยจะมีลักษณะแบบไหน นะครับจะมีอาการขาวเผือกอีกเหมือนเดิมหรือไม่นะครับ หรือว่าจะให้ โชคดีก็ได้ลายสวยนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการ ตัดไล่ตานะครับเนาะ นะครับตัดไล่ตาตามที่เพื่อนๆรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ตัดไล่ตาตัวนี้จะเป็น ในส่วนของมอนสเตอร่าอัลโบนะครับ เดี๋ยวสักพักใบนี้ก็จะร่วงไปแล้วครับผมเดี๋ยวเราก็ค่อยมาตัด ทิ้งกันอีกทีนึง แต่ก็เอาไว้อย่างนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบ จะเอาไปขายอะไรนะครับ ตัวนี้เลี้ยงในร่มเลยนะครับผมโดนแดดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นแดดเช้าแค่นั้นเอง นะครับ อันนี้ก็เป็นการ แก้วิธีแก้ปัญหานะครับเป็นวิธีแก้ปัญหานะครับ เป็นการลุ้นว่ายอดต่อไปเขาจะสวยงามแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรา คอยมาติดตามชมกันอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ เพื่อนๆคนไหนที่ คิดว่ามีประโยชน์นะครับผมก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆคนอื่นๆเขาได้ดูกันด้วยนะครับผมว่าคนที่รักไม้นะครับผมเลี้ยงบ้านๆแบบบาวพอดเนี่ยนะครับ พอเกิดปัญหาเกี่ยวกับต้นไม้ทำกันยังไงบ้างนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการ ตัดไล่ตาของมอนสเตอร่าอัลโบนะครับผม ฮอลแลนด์นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวฮอลแลนด์นะครับ ใบสวยมาก นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานสัมมะปิด้วยนะครับผมช่องเล็กๆนะครับผม ช่วยเป็นกำลังใจติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ